บอกกูน้ำแน่กูกับบ่ฮู้
เออ
กูอยากกูอยาก มันเหมือนสามพัน จะบอกยัง จะบอกจะบอกว่ายังอะไรนำก็เจ้าเนี่ยก็ อยากหัว
ไม่มีอะไรหรอกก็ก็ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ไหน
เอาไม่ยัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ก็แกก็ตอบไปแบบตามภาษาแกนั่นแหละที่ไม่เชื่อแต่เราเห็นอย่าง
จริงๆ แล้วบอทีนี้บ่ เอฟ ซี บางคนก็เข้าไปเข้าไป เข้าไป พอเราเปิดประเด็นใช่ไหม
เออ
ก็มีคนเข้าไปหยุมกัน
<laughs> เอาไป
ก็
อย่าไปว่ากันอย่าไปว่ากัน
อย่าไปว่ากันอย่าไปหยุมกันก็ยังอันก็ยังอันจอบถึงสิแหม
อืม เออ เออ
จอบ อันจอบผู้เปิดประเด็นให้จังสินะพอกูเปิดประเด็นปุ๊บหยุม
ด่ากัน
ได้นั่นหมุนเอเลย
อย่าไปว่าเรา
ไม่ยังวะ
เราก็อาจจะนั่นแหละแล้วก็ถามตามภาษาเรานั่นแหละ
ไม่ยังวะ
แต่ว่าจริงๆเคสเนี่ยมันมีดูแห้งในเคส
เออ
อ่าท้ายลูกกับนกไปอยู่ไหนท้ายลูกกับไปนกอยู่ไหนเนี่ย
เออ เออ
คือจริงๆมันจะน่าจะควรเลิกถามไปแล้วนะอันนี้สำหรับผมนะแต่เราไม่รู้ว่าเออเขามาติดตามใหม่หรือเปล่าหรือเขา
เออ เออควรเลิกถามได้แล้ว อ่า
เขาเขาอยากถามอะไรเงี้ยเราก็เราไม่รู้จิตใจคนไง แต่เราก็ตอบไปตามตรงว่าไม่รู้แล้วบ่หูจักแล้วเขาอยู่ใส
อ่า
แต่ที่มาเชียร์ให้เขากับว่าได้แล้วก็คนอื่นก็บ่ต้องไปตามหยุมหรือไปคอมเมนต์โต้ตอบกัน
พี่ อ่า จริงๆแล้วเราเราสื่อความหมายสื่อข้อความกันผิดนะครับ ซึ่งคำถามซึ่งถามหาคนอื่นเนี่ยพี่วีก็มองว่าเป็นเรื่องดีอย่างสมมติว่า อ่าเจอพี่วีไลฟ์ อาจจะเป็นเปลี่ยนจากประโยคคำถามเป็นประโยคบอกเล่าซะหรือว่าเป็นประโยคอ่าที่มันจบไปเลยอ่ะที่ไม่ต้องตอบอ่ะอย่างเช่นเจอพี่วีก็ พี่วีสวัสดีค่ะพี่วีพ่อกับแม่สบายดีนะคะอะไรเงี้ยก็นี้จบแต่ถามกับถ้าถามว่าสวัสดีค่ะพี่วีพ่อกับแม่พี่วีไปไหน กูต้องไปหาคำตอบให้มึงแล้วที
โทรหาเราเหรอ
จากเราไปวัดเอาเข่าให้หมาเนี่ย จักไปยกสะดุ้งยกใส่ จักไปเคี้ยเห็ดอยู่โคกใดกูก็ต้องไปโทษถามก่อน เพราะฉะนั้นคำถามบางทีน่ะถามไม่ต้องหวังคำตอบก็คือ พ่อแม่พ่อกับแม่พี่วีสบายดีนะคะ นี่มันจะจบเลยอ๋อพี่วีก็จะตอบอ๋อสบายดีครับขอบคุณครับพี่วีสวัสดีค่ะพี่วีสบายดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่วีกับ กับถามว่าสวัสดีครับพี่วี ทำอะไรอยู่คะ เนี่ย คนตอบตอบยังไงเอากูตอบจังไหนเอา <laughs> จักบัตรเจ้านี่กูเห็นยังแม่กูก็ต้องไปเลยนะอ๋อตื่นขึ้นเกียร์หมาเด้อ ป้าหมาไปขี่ของน้ำอ่าน้ำกินเออ
วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อย่าถามลูกอีหล่าอย่าถามผู้ใดก็สั่งอย่าถามยังสั่น สวัสดีครับพี่วีสบายดีนะคะคือจบนะฮะถ้าถามว่าพี่วีทำอะไรอยู่ จัก <laughs> กูก็ที่ตอบมาจักที
แก้ม
ก็จะเครียดว่าได้ดิแล้วจะมาโกรธพี่วีไม่ได้นะว่าจัก จักยัง <laughs> จักจังใดว่าได้อีกเด้อีหลีนะครับ ตอนนี้ เรากำลังไปสนามฟุตบอลนะฮะ
นะ
เพื่อไปตามหาคนคนนั้นให้คำคอมเมนต์นั้น <laughs> ว่าน้องอยุใสนี่
เจ้าบ่มีไผ
ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วนะฮะ เนี่ย ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว นี่พี่วีตั้งใจมาเลยเนี่ย เพราะว่าพี่วีไม่อยาก
ให้เจ้าแลในเด้อคำยำหนาวไอ้ก็สิตอบ
ทุกคนคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ไม่ไม่ต้องมี คือคือไม่ได้ห้ามว่าคอมเมนต์ต้องคอมเมนต์แต่เรื่องดีๆอะไรคือจะติติงอะไรก็พูดมาเลยนะครับ พูดได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น คำพูดสำคัญนะครับคำพูดสำคัญ คำพูดข้อความพิมพ์เนี่ยมัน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 ก็สำคัญเหมือนกัน แต่บางทีเวลาเรามาอ่านในขณะที่เราอารมณ์ไหนนั้นอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งมันคนละ คำคำเดียวอาจจะเปลี่ยนความหมายไปได้เลยนะครับอย่าง อ๋อไม่รู้ อะไรเงี้ย กับบลูอะไรเงี้ยมันคนละเรื่องนะฮะ อาจจะถามว่านุกไปไหนพี่เบียร์อาจจะตอบว่าไม่รู้
กราฟอัน กราฟอันเวลาสิมาว่าถามใคร
อืม ถามว่าอะไร
พี่สิงห์จะจัดการยังไงคะกับเรื่องนี้จ้ะ คือจริงๆอ่ะไม่ไม่ต้องมาถามผมหรอกเพราะว่า มันก็มีกระบวนการของมันอยู่ในการจัดการ
อืม
มันเป็นทั้งเรื่องบางเทีย มันก็เป็นการพูดคุยกับพ่อหรือบางเรื่องมันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
อ่า
เขาไม่สามารถที่จะไปตอบได้
อ่า อ่า
โดยทันทีหรือพี่สิงห์ว่าใครอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นใครเพราะมันมันก็มีผลทางด้านกฎหมาย
อืม อ่า
เพราะว่ามัน บางทีอ่ะเราก็จะโพสต์ภาพรวมเตือนภาพรวมไม่ได้เจาะจงว่าใครคนใดคนหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็จะพยายามถามว่า ใครอ่ะก็บอกมาเลย อะไรเงี้ยซึ่งมันพูดไม่ได้หรือพี่สิงห์จะทำยังไงกับเรื่องนี้ เอาตรงนะ บริษัท ใหญ่ๆเขาไม่ได้มานั่งตอบขนาดนี้คือเราตอบคำถามเยอะมากในในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็น
อ่า อ่า
ผมจริงๆผมไม่อยากตอบด้วยซ้ำเพื่อก็จะมองว่าเราหยิ่งหรือเราไม่ให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี เราก็ตอบเท่าที่เราจะตอบได้แต่บางเรื่องผมก็จะไม่ตอบเลย
อ่า อ่า
ผมผมก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมก็มีวิธีจัดการของผม ก็
อ่า
อาจจะถามอีกแล้วจัดการยังไงล่ะไปอีกได้ป่ะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยคือบางทีอยากรู้เยอะรู้มาก
อืม
แล้วมันได้อะไร
อ่า
อ่ากับการที่ค่อยๆให้กระบวนการ อ่าอ่าของบริษัทหรือของเราอ่ะจัดการกันเองก่อนภายในเราอ่ะ
อ่า
ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายใน
อ่า
ก่อนดีไหม
แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว
เอาง่าย
ก็ชี้แจง
ให้เขา ให้เขาเฮ็ดของเขาไปซะจะไปยุ่งกับเขาน่ะนะเออ
อ่า เออ
แล้วเขาเขาจะมีวิธีของเขาดอกอืม บ่แม่นแบบเอาทุกเรื่องมาให้เฮาแล้วก็ถามแล้วก็บีบคั้นแล้วก็เชิง ถามแกมบังคับ ให้ได้คำตอบไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากเลย ยาก ก็เลยไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่ ใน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 หลายๆประเด็นนะครับ
อืม
อย่างเรื่องประเด็นประเด็นล่าสุดก็เหมือนกัน
อืม เออ
ก็เฉยๆดีกว่าไม่ต้องไปตอบไม่ต้องไปอะไรมาก
อ่านะครับ ก็เอาเป็นว่าเรื่อง เรื่องนี้ก็ <coughs> อย่าอย่าถามอย่างนั้นจะดีกว่านะครับประเด็นที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้คือที่ที่ถามว่าน้องไปไหนเงี้ยอย่าถามดีกว่านะครับให้ถามว่าน้องสบายดีเนาะ เออนุกคง คงไม่ว่างแหละถ้า
เอาง่ายถ้าในเฟรมนั้นมีภาพใครถามเกี่ยวคนนั้นเลย
อ่า
หรือคอมเมนต์เกี่ยวคนนั้นเลยดีกว่า
อืม
มันเป็นการให้เกียรติคนที่อยู่ในภาพ บางทีอ่ะเขาไม่อยู่แต่ไปถามหาเขาหรือเหมือนในไลฟ์สดเราอ่ะแต่ถามหาคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกน่าเสียนะบางที
อืม อืม อ่า รู้สึกแย่ว่า
รู้สึกเออทำไมไม่สนใจตัวเรา
เฮ้ยเรา เราเราไลฟ์เพื่อให้ให้ให้คนมาจับจ้องที่เรานะ
เออ อืม
ทำไมคุณมาถามโฟกัสคนอื่นล่ะอะไรเงี้ย
เอาง่ายเหมือน
เออจะทำให้เขารู้สึก
เหมือนเวลามีคอนเสิร์ตไลฟ์อ่ะแล้วมีศิลปินท่านอื่นที่ไม่ใช่ของบ้านสิงห์หรือที่เราไม่รู้จักอ่ะ เราก็ไม่ควรไปถามว่าเขาขึ้นหรือยังจะขึ้นตอนไหน
อืม
คนเนี้ยตอนไหนจะลงนี่เป็นคำถามที่เจ็บปวดที่สุดเลยนะตอนไหนจะลงวะโอ้โหแบบคำถามแล้วมารยาทอ่ะในการถามนี่แบบไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า เออ เออ
คือบ่มักหรืออย่างกับว่าต้องไปคอมเมนต์เขาแหมเฉยๆ
เออ เฉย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 
อ่ะฟังไปก่อนรอคนที่คุณชอบหรือ อะไรที่คุณอยากดู ไม่ใช่ตอนไหนจะลงวะเออ
ไม่ต้องไปกดดันเออไม่ต้องไปกดดันเขาไม่ต้องไป
แล้วตอนไหนคนนั้นจะขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
บางทีไปเห็นอยู่นะก็
อืม
รู้สึกว่า <laughs> ทำไมต้องไปถามแบบนั้นวะ
หรือไม่บางทีก็ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะรอดูนุกไปขึ้นทีเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คนอื่นก็เสียกำลังใจ
อ่ะก็ก็ไม่ต้องไปพูดเก็บไว้ในใจตัวเอง
ไม่ต้องพูด อ่ารอดูมึงก็รอดูนั่นแหละ
เออ
เออถึงเวลาไหนบลูขึ้นเวลาไหนบลูแต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยมาดู
เออถ้าเขาเขามีในแผนมีในชื่อมีใน
เดี๋ยว
list มันก็มาอยู่แล้วล่ะแต่ไม่รู้กำหนดเวลาได้ไม่แน่นอน
อืม อ่า ในนั้นบางทีอาจจะมีเมนเขาอยู่ก็ดูอยู่ก็เป็นได้เขาอาจจะรู้สึกแย่เอาอีกคนนี่บ่มักเมนกลัวอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นว่า
เออเขาก็จะรู้สึก แย่ เออ
บ่มักกัน
เออ
เออก็เลยสิทะเลาะกัน
เออ
เพราะฉะนั้นคันบ่มัก บ่ต้องออกความคิดเห็น หูกะยะปากบ่หูกะยะปาก
เออ
อยู่ซื่อๆอยู่ในมุมของตัวเองอ่าบ่ต้องอีหยังมากมายบ่ต้องอีหยังมากมายดอกคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดีๆก็มันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ เดี๋ยว ถึงแล้ว ลงไปถามความมันอยู่ใส ได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบแล้วพี่วีสิปิดไลเด้อ บ่ไลต่อเด้นี่คนเบิ่ง สี่พันสามร้อย นี่มา ไป ให้ล่ะมันอยู่ใสล่ะ ให้ล่ะมันอยู่ใสล่ะ หือ
อันนี้เสียแดงๆนี่
ไหน
แม่มันอยู่ในสนามเลย
เอาเจ้าถือดูเจ้า
อันนี้ เจ้าถือจังไหนเจ้าเทียดหยังเลย
เอามาเนี่ยก็ถือถือให้เจ้าเป็นผู้ไล่ไหมคอย
บอกคอยจะไปเตะบอลน้ำเขาดิเลย
กระเตะกระเตะน่ะก็เป็นแบบ
เจ้าก็ไล่ไปเจ้า ไปที่ออกกำลังกายแบบนั้นน่ะจะเปิดมาตอนละเจ้า
สนามไหน ไม่ใช่กามเต้นหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เข้าตรงไหนตรงนี้เหรอ ประตูไหน อันนี้ใต้ห้องไปบ่นี่ พ่อแมน สวัสดีครับ นุกไปไหนอ่ะ นุกอยู่ไหนอ่ะนุกอยู่ไหน <laughs> ประตูมันเตะบอลอยู่บน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดี สวัสดีด้วยนะครับ <coughs> นกนก นก มันหนี มันหนีก้าวด้วย มันหนีก้าวด้วย
ตีบอลอยู่
<laughs> อย่าอย่าไปมันเตะบอลกันอย่าเปล่า
บอกสอนมันก็อะไรอย่างจะสอน
อย่าเปล่า อย่าเพิ่งให้น้องให้น้องเตะบอลก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเออเกี่ยวไปแล้วอ่านุกเจ้ายิงเขานุก
ตีทั้งไว้ตีทั้งบอล
ชุดยอด
เจ้าก็หันกล่องไปทางเขาตัว
เฮ้ย
กลับกล่องตัวเนาะ
ยิงเข้าประตูบักแก็บมึงอย่าเป่าเขาถามหาบักนุกก็ไปถามหาบักแก็บ
เอาเขาจะจูบเจ้าไหม
ยี่มัก
มันเกี่ยงกับ
ยี่มักกวน
คือว่าดีแท้หืม
ยี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเล็ก เอาสิงตัวบังมันดู มันสิบอกกันนะ
อืมบ่บอกหรอก
นี่บอกหาเห็ด
ของคนหักกันมันเฮ็ดหยังกันได้ตัว
บักอันนี้มึงหาเห็ดไปตัวดิ มึงเฮ็ดเห็ดเห็ด
คนหักกันมันผิดปานนั้นติฮะ เขาทำนุกแค่จ้างเขาด้วยแล้ว
เดี๋ยว
แต่เธอกับฉันหักกันไง
โอ้ย
ให้สอนถือป่ะนะ
ไปไปพูดหาเตะบอลผมไป
เพิ่นไปแล้วพ่อหนาซื้อแล้วบ่กล้า มาดามอยู่ห้องหมอสองกันมาว่าซั่น
อ่าทุกคนนะฮะมีใครไลฟ์ไหมนี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
พี่ไลฟ์สดนะใครทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว หยอกกันเนี่ยครับทุกคนหยอกกันเนี่ยสนุกเฮ้ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วีปีนกล้องก่อน กูปีนกล้องมึงได้ละบ้านี้ ก็คือเห็นบ่เปลี่ยนสิ่งก็คือปึกแท้ บ่เคยไรจักเทื่อ กลับกล้องยังไงวะ
แล้วเพื่อน เปลี่ยนมวย หักเหลี่ยมลม
อันนี้ อันอันนี้อันนี้นี่นี่ อันอันนี้อันนี้นี่นี่ นี่จำได้ละ
เออ
นี่อ่ะ
อันเดียว
แล้วก็กลับกล้องโอเค
สลับกล้อง
กลับกล้องแล้วนะครับทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะ เอาแจ็คต้น สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง <laughs> น้องเตะบอลอยู่นี่เดี๋ยวมันเตะบอลอยู่นี่ทุกคน สวัสดีแล้วนะครับ นี่น้องอยู่นี่นะครับน้องอยู่นี่โอเคนะ โอเคนะ เห็นแล้วนะ อาจารย์สวัสดีครับ อ่านี่ นี่น้องเตะบอลนะน้องเตะบอล
เจ้า คันอยากให้พี่ไล่อีกส่งดอกไม้กับของขวัญมา เราสิได้มีเงินเติมเน็ตไล่เบิ่ง
เออ ส่งมาแม่ผู้ใดส่งมาแม่ กูปิดไล่เด้นี่ ปิดไล่หนีก่อนนะปิดไล่ก่อน นี่ เมื่อกี้น้องเพิ่งทำประตูไปนะฮะ <coughs> อ่าน้องเพิ่งทำประตูไปนะครับนี่ ยุ่งกับกัด ผู้รักษาประตูแล้วป๊อปมงคลแล้วฮะ
ผู้รักษาประตู
เนี่ย
เจ้าบ่าวเขาเป็นยังไงเจ้าบ่าวไม่ไม่หมาดๆนะเจ้า เจ้าบ่าวป้ายแดง วอร์มก่อนบ่ไหว
นี่ นี่ไปสิกำลังจะลงสนามทุกคนนี่นี่กำลังสิลงสนามเบอร์สิบสี่นั่นทิศเบอร์เก้านั่นทิศ นั่นทิศเออนั่นละทิศ เออนั่นละสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ บอกแซก <coughs> สวัสดีนะครับสวัสดีผู้คนหกพันกว่าคนนะฮะ เนี่ยอยู่ในสนามเราแน่นเลยทีเดียวนะครับ นั่นเห็นบ่ นั่นนั่นนั่น มึงเห็นทั้งสี่แล้ว เนี่ย โอ้ยขอบคุณของขวัญที่ส่งมาด้วยนะครับพูดเล่นนะฮะส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับพูดเล่นพูดเล่นส่งมาได้เลยเรื่อยๆ อ่า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกยสิบห้าต้องเข้าแล้วใช่ยุงเยอะมากเลยนะฮะโปรหมดแล้ว เกากับว่าใดมือหนึ่งค่าถือโทรศัพท์เกาแห้งกับว่าใดโทรศัพท์สีสั้น เออ นี่ น้องอยู่นี่นะครับนี่เอาใจซ้ำไหนคิดเบื้องหลวดนี่เห็นบ่ บ่เคยมาสนามฟุตบอลจักเทียเด็ดปกติถ่ายงานตัดต่ออยู่พุ่นบ้านพุ่น ไปแล้วนะครับตอนนี้อ่า อันจักฟุตบอลนี่ยังคนละสูตรคนละสี เออจังไดยังคอยเบิ่งออกว่าทีมไหนเป็นทีมไหนเอา เออนั่น ไปแล้วนะครับ นี่เอาใจปันนี่ละ ไม่มีไม้เซลฟี่นะครับพี่วีไม่มีไม้เซลฟี่ก็เลยมือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับก็ ดูตามอัตภาพแล้วกันนะฮะก็มาเจอแล้วเนาะเห็นแล้วล่ะเออนั่นนะเบอร์เก้านั่นนะเดี๋ยวรอน้อง พักผ่อนก่อนเดินมาเดี๋ยวจะให้เขามาถามบอกว่า อยู่นี่ไงอะไรเงี้ยแล้วก็จบนะฮะอาจจะจบการไลฟ์สด ก็มีเยอะนะครับวันนี้นะนี่เล็กพันคมนะฮะเล็กพันคมอ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วคืออย่างเล็ก มือบอนิ่งเด้อบอได้แม่นอันอันตากล้องยูโรครับ อันโทรศัพท์ข่อยซื่อๆเลยบ่ค่อยนิ่ง เออ อดอดสาเบิ่งเอาตามอัตภาพเออไปแล้วนั่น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  เนี่ยมีระบบซูมด้วยเห็นไหม อ่า นะครับทุกคนนะฮะ เมื่อทุกคนได้คำตอบแล้วนะครับก็ ประเด็นดังกล่าวก็ เพลาๆนะฮะเพลาๆลงนะครับเพลาๆลง อ่า นั่นบอกปูเสียมันบอกปูมันบอกปูว่านี่คือบ่ถามแน่มันไปใส่นั่นนะเห็นบ่นั่นนั่น บักเล็กจังซั่นคือบ่ถามแน่นั่น เออ พี่วีวันนี้ถึงกับไม่ถึงกับไม่ตัดงานเลยนะครับถึงกับทิ้งงานมาเลยนะครับวันนี้ เพื่อที่จะมาให้คำตอบว่า น้องมันไปใส่ เออนี่พระเยสิงห์เนี่ย ยังไม่ลงสนามนะครับแต่เหนื่อยแล้วนะครับรู้สึกว่าหอบแล้วนะครับบ่นว่าเจ็บขาด้วยนะครับ น่าจะลงพุง หรือน้ำหนักขึ้นอะไรใดก็แล้วแต่นะครับแต่บ่นว่าปวดขาแต่ก็ยังมานะครับ ว่าน้องชวนนะครับ น้องชวนนะครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ทำไมไม่ถามว่ามะขามอยู่ไหนอ่ะ ฮะ ถามหน่อยมะขามมีถามมะขามหน่อยว่ามะขามอยู่ไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ ถามหารถแล้วเนาะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีน้องแซก
หก ห้าสี่สาม สอง
มึงจิตั้งยังสิบวิ มึงก็ว่าตั้งเวลาหอดมืออื่นเศร้ารถกูจะได้ยิ้มท่า มันโดนโพดสิบวิน่ะนะ เอาเวลาออกสิท้ายนั่นเอาเวลาออก มึงสิสิบวิยังไง อ่านะครับ ชอบพี่วีไลฟ์มาบ่อยๆเด้อเห็นบ่ได้เกือบเอาศอก บ่คิดว่าเฮามีงานมีการพ่อเม็ดดีเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ก็ได้กูหลวดนาย เบิ่งซ้ำนั่นล่ะนั่นน่ะเออนั่น
คือจมคือเจแท้เบ้า
กูจมแล้วเนาะบ่จมมึงไหนกูจมเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
เบ้าให้มันผู้ชายเบ้าในแหมคือจมคือเจแท้
หนีหนีหนี มึงล่ะหนีมา หนีบ่แก็บ <laughs> เฮ็ด บัดดีเออ
หมดเวลาแล้วเท่าไหร่ สองเท่าอ่ะ
หมดเวลา
สองเท่าเหรอ สองเท่าเอาลูกเดียวออกลูกเดียวออก ใครได้ลูกหนึ่งออกเลย
ถ้าเธอก็เต็มชั่วโมงในลูกเดียวนั่น
กระเทียงรอแล้ว
ออกหนึ่งหลังนะครับหนึ่งหลัง
โอ้ตีเสมอได้ในนาทีสุดท้ายโดยนุ๊กธนดลครับ
เนี่ย
โอ้ยไอ้แจ็คแมทได้อยู่
หนึ่งหลังเหรอ
ไม่ไม่หนึ่งลูกเดียวเลยใครยิงเข้าชนะ
หนึ่งลูกอ๋อใครยิงเข้าก่อนชนะ ตอนนี้เสมอกันที่สองประตูต่อสองนะครับ อ่า ตอนนี้เสมอที่สองประตูต่อสองนะครับ เอาบอกสวนก็มาเขานี่
บอกบอกบอก
บางทีภาพอาจจะทำให้ทุกคนเวียนหัวได้นะฮะพยายามดมยาดมไว้ไปหายาหม่องมานะฮะเพื่อ ทาบริเวณศีรษะนะหัวกูนี่ละกูจะทาหัวกูนี่ละก้อนนะนะ บอลกระเด็นมานะครับ หัวกูเลยว่างั้น
กูไม่หิวข้าวตอนนี้ละบาด
โอ้ยเข่าจ้อย โอ้ยเข่าจ้อยอ่ะ นกนกกินน้ำแล้วมันหนีข้าวเด้อ
พี่แม่เปลี่ยนสูตรแม่
ฮะ
เปลี่ยนสูตรแม่
เปลี่ยนสูตรเฮ็ดหยัง
ไปจับประตูให้เขาดู
มาจับประตูหยังกูมาไล่สด
ประตูไหมนี่นะ
บอบอบอ ประตูประตือดอก พูดว่าพูดว่าอยู่นี่ไงแล้วพี่จะไป อยู่นี่ไง
ไม่ไม่อยากให้ไป
อยู่ อยู่นี่ไง
มาไหนลงมา
เออนั่นเห็นบ่ ไม่ให้ไปเหรอทำไมไม่ให้ไปอ่ะ ทุกคนทำไมไม่ไปให้ไปเหรอไม่ให้พี่ไปเหรอ
ทำไม เป็นไร
คนดูเจ็ดพันกว่าเอง มันไม่นี่หรอก ก็วันนี้ก็มีคนถามหา พี่ถ่ายรูปกับอ่าพวกปลายพวกออฟพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ถามหานุกก็เลยเป็นประเด็น
อ๋อไปกินข้าวมา
เออไปกินข้าวมาแล้วก็
ชวนอยู่ผมก็ มันก็ปกติไหม
เออ
ผมไปงานผมเหนื่อยผมพักผ่อน
เออ เออพักผ่อน
ไม่ตอนช่วงปลายโทรไปอ่ะไปเรียกกินข้าวหน่อย
เออ
ผมสั่งข้าวมากินแล้ว
เออ
ผมก็เลยไม่ได้ออกไปน้ำเขา
เออ
เออเขาเลยเข้าไปประชุมกับพี่สิงห์กับพี่ออน
โอเค
ซับนี่ดราม่า
ไอ้
ปล่อยปล่อยผ่านได้
ยากอีกตี
ว่าดราม่าหรอกไอ้ทักไอ้ตอบ
ยากอีกตี
ไอ้ตอบเขาว่า
ไอ้วี่ล่ะยากด้วยนี่
ไอ้ตอบว่า
ว่า
จัก พี่ตอบเขาเดียวเลยสั้นๆเลยก็บอกว่าจักเพราะว่าพี่บอกฮู้
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
อย่าไปซีเรียส
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกจริงๆก็เป็น
ดราม่าขี้มาติ๋ว
เออ ไม่ได้ดราม่าไม่ได้ดราม่าหรอกไม่ได้ดราม่าอย่าไปคิดมากทุกคนอย่าไปคิดมากซีเรียส
ถ้าเอาความจริงอะผม
เป็นยัง
ไม่คนเรามันเหนื่อยมันอยากอยากนอนพักอะ
เออเอออยากพักผ่อน
ผมนอนทั้งวันอะวันเนี้ย
อยากพักผ่อนมานี่นุกอยากพักผ่อนบอกว่านุกอยากพักผ่อน
เออเพื่อนมันชวนไปกินข้าวแต่ผมกินข้าวแล้ว
เออ
ถ้าเป็นแต่ก่อนจะคิดมากอยู่ แต่ตอนนี้ผม ไม่ให้ ผมไม่ให้ค่าสำหรับสำหรับคนที่ชอบดราม่า
อืม เออ
สำหรับคนที่เขา นิดๆหน่อยๆ
เออ
คบถ้าจะติดตามพวกเราอยากให้เอาแต่ความสุข
เออ
สิ่งที่ไม่สบายใจหรือดราม่าไม่ต้องไปเสพ
เออ จริงๆมันไม่มีหรอกเขาค่อยเขาค่อยถามว่าไม่ไปใส่ตามตามมันสิมาตามมารยาทสิเหรอ
เออไม่จริงๆอ่ะ จริงๆพี่ไม่ไปคอมเมนต์มันก็จะมีคนไปคอมเมนต์อยู่แล้ว
เออ
นุกไปไหน ไม่ได้ไปกับเพื่อน
เออ พี่ก็เลยไปตอบไงประเด็นคือพี่ไปตอบว่า
บ่บ่
จัก
เราไปคอมเมนต์ดักไว้
เออ
เราหูแล้วว่ามีมีคนสิมาถามเราเอาก่อนเลย
บ่รู้พี่ก็พี่บ่รู้ซื่อๆอืมเฉยๆนะฮะ
ไม่คน คนเขาเข้าใจก็มีเยอะ
ไม่ เออไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าซีเรียสนะฮะเรื่องซีเรียสตอนนี้
หนึ่งแสนคนเขาเข้าใจเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
เออ
คนที่เขา
ความสุข
แต่คนที่เขาชอบที่จะจับผิดก็มีอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ
ความสุข ความสุขกองอยู่ข้างหน้าไม่พากันเก็บเอาไว้
ข่อยเมื่อยข่อยเลยบอกไม่ต้องมูข่อยกินข้าวแล้วไหม
เออก็หูอยู่
อืม
เดี๋ยวเป็นเปอร์ชันออกมามันสิยิงง่ายกว่านั้นออกมา
อืม ยุ่งกับกัดเพราะยุ่งยี่เลยนี่
ว่าไอ้วี่แม่ไปจับฟุตบอลพุ่น
ไปจับเส ผู้หนาประตู
จับเลยเจ้าไม่เคยเห็นสิ
ตะกี้ มึงกลัว
แทงกับต้นไม้มิวสิกไปจับประตูให้เขาไล่ให้เขายิงยางงามโยนให้เขา
เออ เออ
ไล่ให้กองนา
โยนให้เขา ฮะ กามใหญ่
ไป
นั่น
บอกไปทัวร์ดิบัน
นั่น
บอกไปทัวร์ทีบเด้บัน
แต่ว่าไอ้นี่เราเราบ่แม่นกระเทย
เราเป็นหยัง ผู้ชายเลยวะ
พี่พี่บีไม่ใช่กระเทยนะหลายๆคนจะเห็นพี่บีออนแอนไม่ใช่กระเทยไม่ใช่เกย์ไม่ใช่แบบแบบนั้น
บอกไปดิบัน
แต่เป็นคนที่รักผู้ชายกล้ามใหญ่
เป็นไร รักผู้ชายกล้ามใหญ่
บอกไปทัวร์ทีบดิ บอกไปเทียบบอกว่าหล่นอยู่มึงก่อนเด้อ
หนาวไหม
ก่อนเด้อ อ่านี่บอกไป
มื่อนั้นก็เห็นเราไปกับผู้หญิงอยู่นก ก็เห็นเราไปกับผู้หญิงอยู่
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องลงสนาม